สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะ วันนี้เป็นวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ วันนี้ก็เลยมาร่วมกิจกรรมการเวียนเทียนที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะ จุดแรกที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นจุด ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ซึ่งทางวัดเขาก็มีจัดให้นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการเวียนเทียนด้วยต้นไม้นะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกันนี้เองนะครับ ก็จะมี ต้นโหระพา มีกะเพราด้วยนะ ก็คือ เราสามารถเวียนเทียน3 รอบแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านได้เลยนะครับ เนี่ยเขาเขียนว่าทำบุญวิถีใหม่เวียนเทียนด้วยต้นไม้ลดฝุ่นในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ
สักครู่หนึ่ง
วันนี้ก็มีคนมาทำบุญกันเยอะแยะทีเดียวเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆชมบรรยากาศแล้วกันนะ
เราให้สัญญาณวิสุทธิเน
ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษานะครับ ข้างหน้านี้ก็จะมีคนมา ทำบุญหล่อเทียนกันนะ
การต่อไป
เห็นเขาต่อแถวกันยาวทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะ ทำบุญหล่อเทียนพรรษานะครับวันพรุ่งนี้
ศาลานี้เลยถึงศาลานี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวท่านมานั่งจะได้ ปูและญาติโยมในการต่อ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม บรรยากาศการเวียนเทียนกันดีกว่านะ ซึ่งเขาก็จะเวียนเทียนกันอยู่ตรงบริเวณ อุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้พระด้วยนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก 11 โมงเช้านะครับ ก็มีคนมาเวียนเทียนกันแล้วที่นี่เขาเวียนเทียนกันตั้งแต่เช้าได้เลยนะ เพราะครั้งที่แล้ววันวิสาขบูชาผมก็มาแล้วตอนประมาณ 8 โมงเช้า ก็จะมีการสวดมนต์นะครับ แล้วก็ มีคนมาเวียนเทียนกันตั้งแต่เช้าเลยเนาะ เนี่ยครับเขาก็จะเดินกันรอบๆอุโบสถตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป กราบไหว้ขอพรข้างในกันก่อนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาเดินเวียนเทียนกัน ก็มีคนมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้ ก็ขอองค์หลวงพ่อคุ้มครองนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ ขอให้มีความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างนอกกันต่อนะ ตอนนี้ก็มีคนทยอยมาเวียนเทียนกันนะ ซึ่งเดี๋ยวตอนกลางคืนนี่คิดว่าคนก็น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ขณะนี้ช่วงเช้าๆก็มีคนทยอยกันมาเยอะแยะเลยนะวันนี้
ทราบเป็นอย่างดีว่า วันนี้
เดี๋ยวเพื่อนๆชมบรรยากาศ บริเวณรอบๆนะครับ
การ
ตรงจุดนี้ก็จะเป็น บริเวณของศาลานะครับ
จะใช้
ศาลา
อย่างเทศกาลเข้าพรรษา
เดี๋ยว คนต้องค่อยๆเดินหลบคนก่อนคนค่อนข้างเยอะ
เริ่ม วันที่1
จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุด
วันที่ 6 เริ่ม
บริเวณศาลานะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับ
แรม 1 ค่ำเดือน 8แรม1 ค่ำเดือน
ซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะ
8 นั่นคือวันเข้าพรรษา
ยังบูรณะซ่อมแซมไม่เสร็จนะครับ
อธิษฐานในสาของพระ ตั้งแต่วันแรมค่ำ1เดือนแรมค่ำ1
ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุด
เดือน 8ถึง
ทำบุญเข้าพรรษานะครับตรงจุดนี้นะ
กลางเดือน 11เหมือนว่า
ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุด
เป็นมุขติกันอยู่
ศาลานะครับ เป็นศาลา
เท่านั้น
ลงทานนะครับ จุดที่จะรับประทานอาหารแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมา
ดอกโสสี่
ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์กันนะครับตรงจุดนี้นะ
ติกันยูติกันยูระยะปะทะ
จุดข้างนอกนี้ก็จะเป็นสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมกันนะครับเขาก็จะมารับประทานอาหารตรงนี้กันนะ
ติกันยู ดอกโสทุกขอรับ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในศาลากันดีกว่า
เจอแสงอาทิตย์มาเลยบางคนจะรู้โดยการจริงๆ
ตอนนี้พวกญาติโยมทั้งหลายก็มาเตรียม อาหารกันนะเพื่อจะถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์นะครับศาลานี้คนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ตอนนี้ผมก็ออกมาตรงบริเวณด้านนอกนะครับ ตรง อุโบสถนะ เดี๋ยวก็จะมาเดินเวียนเทียนด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของการเวียนเทียนในวันอาสาฬหบูชานะครับ 10 กรกฎาคม 2568 นะครับ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ ขอองค์พระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนนะครับ บุญรักษานะครับ